อ่ะ เดี๋ยวมาต่อกันเลยนะคะต่อกันสำหรับอ่า คลิปที่แล้วเนาะคลิปที่แล้วเราพูดถึงเรื่องอะไรไปนะอักษรนามประเภทที่หนึ่งและประเภทที่สองนะอักษรนามมันแบ่งออกเป็นสามประเภทเนาะประเภทที่หนึ่งก็คือคำบังคับอ่ะย้อนไปก่อนย้อนไปแป๊บหนึ่งก็คืออะไรคะอนำยอนำยอมีอยู่กี่คำนะสี่คำใช่ไหมมีคำว่าอย่าอยู่อย่างอย่าอ่ะสี่คำนี้ก็เป็นอักษรนำประเภทที่สองก็คือคำที่ใช้หอนำหอนำโดยตรงเลยนะคะก็ที่เราเรียนไปเมื่อคลิปที่แล้วอ่ะวันนี้เราจะมาต่อกันที่ประเภทที่สามนะคะประเภทที่สามอ่ะอักษรนำประเภทที่สามนี้นะคะก็จะเป็นคำที่อ่านออกเสียง สองพยางค์โดยที่พยางค์แรกออกเสียงอะกึ่งเสียง ออกเสียงอะกึ่งเสียงนะคะและพยางค์หลังก็จะมีเสียงวรรณยุกต์ตามพยางค์หน้าโดยมี อ่านออกเสียงโดยใช้หอนำเช่นอ่ะคำแรกขยะเห็นไหมคะเห็นคำว่าขยะไหมอ่ะขยะขยะเวลาพูดอ่ะเวลาอ่าน ออกเสียงมองมองนักเรียนมองเห็นสระอะไหมคะตรงเนี้ย มันไม่เห็นที่พยางค์พยางค์แรกเนาะเป็นการออกเสียงอะกึ่งเสียงเวลาเราอ่านเราจะอ่านมันว่าขยออะ ขยะใช่ไหมคะเพราะว่าคำว่าอยากคำว่าอยากจะเป็นคำที่ใช้หอหีบนำแต่มีหอหีบไหมคะ ไม่มี มันต้องอ่านโดยใช้หอหีบนำมันถึงจะเป็นขยะใช่ไหมต่อไปสละเวลาอ่านก็อ่านว่าสลออะสละก็คือหอรอหลอนั่นแหละออกเสียงอะใช่ไหมอ่ะต่อไปคำว่าอะไรฉลาดฉลาดก็จะกลายเป็นอะไรคะฉลออาดอฉลาดใช่ไหมอ่ะหรือว่า ถนนก็เป็นออกเสียงอะกึ่งเสียงที่พยางค์แรกก็คือถะแล้วก็หนนหนนก็คือ หอนอโอนอหนนใช่ไหมก็เป็นถนอโอนอถนน ผวา นะคะผวาผวออา ผวา ฝรั่งฝลออะงอฝรั่งไม่เอกฝรั่งตลาดตะหลออาดอตลาดจรวด จะหลออัวดอจรวด องุน อะงออะไอยอะงออุนอองุนไม่เอกองุนอ่ะเดี๋ยวลองดูมันจะอ่านเป็นอย่างนี้ลูก เช่นคำว่าขยะใช่ไหมมันจะอ่านมันจะออกเป็นอย่างนี้ค่ะใช่ไหมคะค่ะแล้วมันก็ออกอะไรคะหอยออายาใช่ไหมอันนี้คือคำอาอุ้ยนะครูอันนี้ผิดตัวที อ่ะอันนี้จะเป็นอะไรคะจะเป็นคำอ่านของเขาเนาะเป็นคำอ่านของเขานะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะเป็นขยะอ่ะต่อไปคำว่าอะไร ฉลาดมันก็จะออกเสียงฉอกฉะใช่ปะฉะออกเสียงอะกึ่งเสียงก็เป็นฉะแล้วก็ หลาดหอรออาดอหลาดใช่ไหมมันจะเป็นแบบนี้ถ้าถ้า ถ้าเราไม่ใช้ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ ขะยะฉะหลาดเห็นไหมคะมาแต่เวลาเราอ่านนะเราจะอ่านมันจะมีหอหีบนำแต่เวลาเขาเขียนเห็นหอหีบไหมลูกไม่เห็นเพราะว่ามันเป็นอักษรนำประเภทที่สามออกเสียงอะกึ่งเสียงที่พยางพยางค์แรกพยางค์ที่สองออกเสียงอ่าโดยมีหอนำเห็นไหมฉลาดฉะหลาดหอรออาดอลาดแบบนี้นะคะแต่เวลาเขียนรูปมันจะมองไม่เห็นเห็นไหมคะอ่ะนักเรียนลองนึกคำที่มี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 คำไหนได้อีกบ้างลูก มีคำอื่นอีกไหม อ่ะมีคำว่าอะไรบ้างอ่ะลองนึกให้ครูฟังดิ ขขนมใช่ไหมอ่ะขนมใช่ปะอ่ะมีอะไรอีกมีอะไรอีก ฮะ ฮะ องุ่นอะไรสนุกสนุกมียังเมื่อกี้มียัง มีอะไรอีกมีอะไรอีก ฮะ นึกดินึกดิมีอะไรอีก ฉลองเออใช่ฉลอง อ่ะฉลองมีอะไรอีก มีอะไรอีกมีอะไรอีก ไม่ได้ค่ะไม่ได้ต้องเป็นออกเสียงอะกึ่งเสียงมีอะไรอีก ฉลาดฉลาดมีแล้วยังไงมีฉลาด ฮะ จมูกเออใช่ใช่จมูกเก่งมากเก่งมากเนี่ยออกเสียงอะกึ่งเสียงที่ พยางค์แรกแต่พยางค์ที่สองออกเสียงเหมือนมีอะไรนำหอนำใช่ไหมอ่าอันนี้เข้าใจยังเข้าใจยังอ่ะ อันนี้ก็คือพอเข้าใจแล้วใช่ไหมพอปะพอเข้าใจไหมเนี่ย <laughs> พอนะอ่ะพอเข้าใจแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะเรามาดูต่อนะ อ่ะมาดูอ่านคำอ่านคำนะฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวัน ฝึกอ่านสะกดคำเห็นไหมอันแรกคำว่าอะไรลูกดูในหนังสือหนูได้เลยนะคะเหมือนในหนังสือหนูเลยนะคะ หมอ หมอใช่ไหมอ่านว่าอะไรหมอหมอ หมอหนึ่งเอาหนึ่งสะกดสิคะ อ่าเก่งมากขนุนขนุน อ่ะเวลาเราเขาเขียนอันนักเรียนสังเกตดูนะ เวลาเขาสะกดอ่ะเขาจะเป็นขอใช่ไหมขอนออุนอใช่ไหมแต่เวลาเนี้ยครูให้อ่านนะครูให้อ่านแบบไหนนะ อ่านเป็นขนอใช่ไหมจะนักเรียนจะได้ไม่งงใช่ไหมคะให้นักเรียนอ่านว่าขนออุนอ ขนุนเห็นไหมอ่ะสมุดสะอะไร สมอหอนำมออ่านว่าหมอใช่ไหมสมออุดอ สม ดจมูก หอนำมออ่านว่าหมอต้องเป็นจะอะไรจะหมออูกอ จมูกอ่า มา คำในชีวิตประจำวันกันอ่าคำในชีวิตประจำวันอ่ะ เดี๋ยวจะจะอ่านอ่านตามครูเนาะอ่านตามนะโอเคอ่ะคำแรกนะ หนออีหนี หงอเอือเหงือเหงือไม่เอกเหงือ หลออานอหลาน หยออิงอหญิง หนออุงอหนุ่มหนุ่มไม่เอกหนุ่ม อ่ะอ่ะเมื่อกี้แค่นี้ถามบอกว่าไม่อ่านหอนอเหรอคะอ่ะอักษรนำอักษรนำหอนำนออ่านว่าหนอ หอนำงออ่านว่า หงอหอนำนออ่านว่าหนอหอนำยออ่านว่าหยอละมันอ่านได้ทั้งสองวิธีลูกมันไม่ผิดแต่คราวนี้ครูอยากให้หนูอ่านแบบออกเป็นสองคำเลยหนูจะได้ไม่งง เวลาไปทำข้อสอบเวลาไปเจอมันสามารถอ่านหอนออีหนีได้ แต่อันนี้มันเรียนเรื่องอักษรนำอักษรนำคือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวใช่ไหมเออครูเลยอยากให้หนูอ่านแบบนี้อ่านออกเสียงเป็นหนอเป็นหงอเป็นหมอโอเคไหมแค่นี้โอเคไหม อ่ะโอเคนะอ่านตามดังๆเลยนะคะอ่ะเอาใหม่นะคะเริ่มใหม่นะอ่ะหนออีหนี หงอเอือเหงือเหงือไม่เอกเหงือ มินพัฒน์นั่งดีๆลูกแล้วชี้หนังสือตัวเอง ตอนนี้ครูให้หนูชี้ที่หนังสือหนูนะคะเพราะว่า อ่ามันมีอยู่ในหนังสือทุกคนชี้ที่หนังสือตัวเองค่ะไม่ต้องมองจอลูกตอนนี้อ่านในหนังสือนะคะโอเคนะ อ่ะพร้อมยังเอาใหม่นะคะมือชี้เลยที่หนออีหนีเห็นหรือยังคะ อ่ะเห็นแล้วนะอ่ะหนออีหนี หงอเอือเหงือเหงือไม่เอกเหงือ หลออานอหลาน หยออิงอหญิง หนออุงอหนุ่มหนุ่มไม่เอกหนุ่ม ขออูผูผูไม่โทผู้ หยอไอใหญ่ใหญ่ไม่เอกใหญ่ หนออาหนาหนาไม่โทหน้า กออา กอกา อ่านดังๆลูกไม่ได้ยินเสียงเลยยอดอหยด นออัมนำนำไม่โทน้ำ หัวอะงอหวังดออีดี หนออุนอหนุน หมออนอหมอน ขยออะขยะ ขยออะนอขยัน ขนออาดอขนาด ตลออกอตลก ตลออดอตลอด สมอเออเสมอ สลออะบอสลับ สลออึงอสลึง ฝลออะงอฝรั่งไม่เอกฝรั่ง อะงออุนอองุ่นไม่เอกองุ่น ฉลอเอียวอเฉลียว ฉลออาดอฉลาด สมออัมสม่ำไม่เอกสม่ำ สมอเออเสมอ สนออิทอสนิท สนอโอมอสนม สนออุกอสนุก สนออานอสนาน อ่ะอันนี้ก็เป็นคำในชีวิตประจำวันอ่ะเดี๋ยว อ่ะ part นี้เราจบแค่อ่าการอ่านนะคะอ่านอ่านนะเดี๋ยว อี พี สามนะ อี พี สามเราจะมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะอ่าน้องๆอ่านทางบ้านนะคะครูแบ่งเป็นสาม อี พี เนาะเดี๋ยว อี พี นี้จบแค่การอ่านนี้นะคะให้น้องๆนะคะฝึกอ่านนะคะฝึกอ่านด้วยนะคะอักษรนำมีสามประเภทนะเดี๋ยวเรามาต่อกันด้วยแบบฝึกหัดในวันศุกร์นะคะอ่ะวันนี้เดี๋ยวเราจบไลฟ์กันแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ